สวัสดีค่ะ ชื่อดีดี้นะคะ นนทิชาอุ่นแพทย์ค่ะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบหก ปี เป็นที่ปรึกษาด้านความงามมาจาก Take Me Out Season สิบ นะคะ เราโสดมานานขนาดไหนแล้ว ถ้าเอาจริงๆเลยนะ เพิ่งโสดมาตอนต้นปีค่ะ เลิกไปตอนเขาดาวพอดีเลย คือเราอ่ะจะเป็นคนที่มีความชอบส่วนตัวที่อาจจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่น ในเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะ ดี้เป็นคนที่ชอบผู้ชายคือก็จะดูเรื่องท่าเดิน ดูมือ คือเราไม่ชอบผู้ชายมือเล็ก ตลกปะ <laughs> ไม่ชอบคนที่มีท่าทางแบบงองแงงงองแงงอะ อย่างเช่นเดินเขย่งขา หรือแบบ เอ่อร้องเพลงเพี้ยนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าพูดไปก็อาจจะไม่มีใครจีบแล้วนะ เอาดีๆ แล้วก็ไม่ชอบคนกินข้าวไวเรามีแฟนเก่าคนหนึ่งที่เราไปกินอาหารเป็นอาหารเยอรมัน ซึ่งอาหารเยอรมันมันก็คือของหนัก คือเราจบเดทภายใน สิบ นาที มันไวเกินไปปะสำหรับการไปเดทสำหรับดี้ดี้คิดว่าไม่ได้ อันนี้คือภายนอก แต่ที่จะแพ้เลยนะ ผู้ชายที่ดูแบบปกป้องเราได้ รู้จักให้ มาหาบ่อยๆ พวกที่กล้าเข้าหากล้าบุกแบบเนี้ยได้เลย ทำไมถึงตัดสินใจมา Take Me Out Reality โสดค่ะ อย่างแรกเลยนะ คนคุยอะไรก็ไม่ได้มี เราก็คิดว่า เออ ถ้าเราไป Reality ถ้าเราได้ก็ดี <laughs> อะไรประมาณนั้นค่ะ นี่เป็นคน friendly คิดว่าตัวเองเป็นคน friendly ค่ะ กับผู้ชายนะ แต่กับผู้หญิงไม่เท่าไหร่ ก็ผู้ชายมันคือเพศตรงข้ามไง ผู้หญิงเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเป้าหมายเราเป็นเป้าหมายเดียวกัน มันก็ทำให้ดีเข้าหายากกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าทับทางกับเพื่อนเนี่ย เราจะทำยังไง ในเมื่อเราไปครั้งนี้ เราไม่ใช่เพื่อนกันอีก ถูกไหม เอาเป็นว่าในชีวิตจริง ถ้าเป็นเพื่อนจริงๆไม่แย่ง แต่ถ้าไปในรายการไม่ต้องไม่ได้